ผู้บัญชาการทหารบกประชุมระบบทางไกลกับกองทัพภาคที่สี่เพื่อติดตามสถานการณ์ความรุนแรงทางภาคใต้หลังคนร้ายลอบเผาหกโรงเรียนในปัตตานีโดยจะพิจารณาเพิ่มมาตรการคุมเข้มป้องกันการเกิดเหตุซ้ำที่ปีนี้เกิดเหตุเผาโรงเรียนแล้วสองครั้ง ผู้ว่าจังหวัดนครราชสีมาสั่งตรวจสอบเกษตรกรชาวนา สองแสน รายใน สามสิบสอง อำเภอที่มีสิทธิ์ได้รับเงินว่ามีที่นากี่ไร่และแบ่งซอยที่นาเพื่อขอรับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทหรือไม่ป้องกันการทุจริตหรือจ่ายเงินชาวนาผิดตัวยืนยันจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ต่อสาธารณชนเพื่อความโปร่งใส อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นักวิชาการจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแชร์ภาพบั้งไฟพญานาคลงเฟซบุ๊กที่เจ้าของภาพระบุบั้งไฟมาจากพุ่มไม้อีกฝั่งของแม่น้ำโขงไม่ใช่จากกลางลำน้ำพร้อมขอให้พิสูจน์ด้วยการถ่ายภาพและหลังแชร์ภาพนี้แล้วอาจารย์เจษฎาถูกขู่ทำร้าย